สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่กำลังรับฟังรับชมจากช่องดูดีอยากเล่า Channel
ขับรถนั่งเล่าเรื่องเล่า EP 4 ตอนเรื่องเล่าสยองขวัญใครซ้อนท้าย เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่รุ่นน้องที่ทำงานเก่าเล่าให้ฟังครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนนในเขตปริมณฑลกรุงเทพ ซึ่งขณะนั้นยังค่อนข้างมีความเป็นชนบทอยู่มาก และเช่นเคยสำหรับเรื่องนี้ผมขอใช้คำว่าผมแทนนะครับ รุ่นน้องที่ทำงานเพื่อให้ง่ายแก่การถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ฟังมา หลังจากที่ผมและเพื่อนร่วมห้องเช่ากลับจากการเดินเที่ยวตลาดนัดในกรุงเทพความหิวที่ตอนเดินไม่รู้สึกกันเลย ก็เริ่มแผลงฤทธิ์สำหรับที่นี่ ยามใกล้เที่ยงคืนเช่นนี้เป็นช่วงที่อาหารหากินยากมากเพราะแถวนี้สองข้างทางยังหนาแน่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ใบหนาและที่รกครึ้ม ซึ่งแสงสว่างจากไฟทางและบ้านพักอาศัยมีให้เห็นเป็นช่วงๆเพราะบ้านเรือนยังไม่หนาแน่นอีกทั้งนานๆครั้งจึงจะเห็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านมาให้เห็นผมเองก็คิดหนักอยู่เหมือนกันที่จะต้องเดินทางออกจากหอพักไปหาของกินในบรรยากาศเช่นนี้แต่อย่างว่าครับความหิวไม่เคยปราณีใครเมื่อตกลงใจแน่วแน่แล้ว ผมและเพื่อนจึงควบมอเตอร์ไซค์เพื่อพากันไปยังร้านข้าวต้มโต้รุ่งในตลาด อาการผมสองจิตสองใจมีอยู่เป็นระยะจนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ออกตัวสองข้างทางมืดและวังเวงถนนทั้งสองเส้นมีเพียงมอเตอร์ไซค์ของพวกเราคันเดียว ซึ่งในช่วงที่ไฟทางไม่มีหรือดูดับไปช่วงยาวๆก็มีเพียงไฟหน้ารถเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งทางใจ ลมหนาวก็พัดปะทะใบหน้าและร่างกายจนหนาวเยือกสั่นสะท้านตลอดทางพวกเราไม่เคยคุยกันเลยสักคำเพราะคุยกันไม่ค่อยได้ยิน ซึ่งก็ยิ่งทำให้รอบกายน่าวังเวงขึ้นไปอีก แสงสว่างทึมๆของอาคารหอพักขนาดใหญ่หลายหลังที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า บอกให้รู้ว่าพวกเรามาถึงครึ่งทางแล้ว ก่อนจะเป็นอาคารหอพักแบบนี้เมื่อก่อนบริเวณนั้นเคยเป็นที่ป่ารกร้างซึ่งไม่มีใครใช้ประโยชน์ทางกลับกัน รถหน้าอาคารหอพักมีอุบัติเหตุรุนแรงและบ่อย เป็นอันดับต้นๆของย่านนี้ ด้วยเพราะมีจำนวนคนและรถหนาแน่นที่สุดรถมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านทางกลับรถและตัวอาคารหอพักไปอย่างเชื่องช้าด้วยความระแวงว่าจะกลายเป็นหนึ่งในผู้อุบัติเหตุ รู้สึกเสียวสันหลังแป๊บขึ้นมาทันใดอย่างไม่มีสาเหตุเมื่อยานพาหนะของพวกเราเคลื่อนผ่านจุดนั้นไปผมก็เริ่มคลายใจได้บ้างจนกระทั่งเพื่อนของผมแสดงท่าทางอาการแปลกๆมองหันหลังกลับไปมองด้านหลังที่เพิ่งขี่ผ่านมา หันกลับไปมองทางแล้วก็หันกลับไปมองด้านหลังอีกครั้งเหมือนไม่แน่ใจอะไรบางอย่างผมรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลจึงหันหลังกลับไปมองบ้างก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์คันที่เพิ่งขี่ผ่านพวกเราไปไม่มีอะไรผิดปกติเฮ้ย มองข้างทางดีๆ เดี๋ยวรถก็ชนหรอก บอกเพื่อนไป เพื่อนก็ตอบว่าเมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่าเพื่อน เจ้าเพื่อนซี้ละล่ำละลักถาม เสียงสั่นฟังก็รู้ว่ากำลังกลัว อย่าจอดอย่าจอดขับไปเรื่อยๆ มีอะไรค่อยคุยกันทีหลัง ผมบอกทันทีที่เห็นมันกำลังจะจอดรถข้างทาง เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า แต่มันก็ยังคงถามคำถามเดิมต่อ บอกว่าเดี๋ยวคุยกันไง จะพูดตอนนี้ทำไมล่ะ ไปเร็วๆ ผมเสียงแข็งเพราะต้องการหยุดพูดเดี๋ยวนี้ รถเคลื่อนผ่านไปท่ามกลางความเงียบเชียบ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ อากาศที่หนาวเย็นอยู่แล้ว ยิ่งเย็นเฉียบจนแทบไม่ไหว จนกระทั่งพวกเรามาถึงร้านข้าวต้มโต้รุ่งเรียบร้อยแล้ว เห็นเพื่อนซี้ซึ่งใจร้อนใจกระวนกระวายมาสักพัก ก็รู้ว่าต้องการคุยเรื่องเมื่อสักครู่ต่อ เอ้า มีอะไรว่ามาเลยเพื่อน ตรงนี้สว่างแล้วมีคนเยอะด้วยไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เมื่อกี้ตอนขี่ผ่านทางกลับรถมา เอ็งเห็นอะไรหรือเปล่าวะ ถามคำถามเดิมอีกแล้วเพื่อน เห็นอะไรล่ะ ตกลงเห็นอะไรก็บอกมาสิ ผมถามกลับไป เอ็งอะเห็นรถมอไซค์ขี่ย้อนเลนกลับมาหรือเปล่า มันเริ่มคายสิ่งที่อยากรู้มาให้ผมเห็น เห็นสิ ทำไมล่ะ ใช่ ผมเห็นรถมอไซค์คันนั้นจึงบอกไป แล้วเห็นคนที่นั่งซ้อนท้ายรถมอไซค์หรือเปล่า เสียงเพื่อนผมมันพูดแบบแปลกๆ ผมก็เลยถามว่าทำไมล่ะ นี่เอ็งเห็นอะไรก็รีบๆบอกมาเถอะนะ เอ็งก็หวาดๆกลัวๆขึ้นมาแล้วนะ บอกมาเลย ข้าเห็นคนแก่ว่ะ แก่จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว นั่งหันข้างเหมือนผู้หญิงก้มหน้าก้มตาอยู่เบาะหลังตัวแข็งทื่อเลย มือไม้ก็ไม่ได้เกาะอยู่กับอะไร เสียงสั่นนั่นแผ่วเบาลงเหมือนกลัวว่าจะมีใครได้ยิน แค่นั้นเองเหรอ ซึ่งผมก็นั่งฟังด้วยใจตุ้มๆต่อมๆอยู่แล้ว ก็ชำเลืองสายตาไปรอบๆเหมือนกลัวจะมีใครแอบฟังอยู่ด้วยเช่นกัน และแล้วเราทั้งสองก็แทบจะไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลย ก้มหน้าก้มตากินกันเหมือนกับหิวเสียธรรมดามาจากไหน ผมไม่รู้ว่าเพื่อนของผมคิดยังไงในเวลานี้ แต่ในขณะที่ผมกำลังค่อยๆตักอาหารตรงหน้าเข้าปากทีละคำทีละคำในสมองของผมก็คิดกระวนกระวายมาอยู่ตลอดเวลา ขากลับจะเป็นยังไงบ้างนะ ใช่แล้วครับ ขากลับของน้องทั้งสองคนนี้น่ากลัวที่สุดจริงๆครับ เพราะถึงแม้จะโชคดีที่ไม่เจออะไรแบบขามา แต่มโนภาพสภาพแวดล้อมบวกกับสิ่งที่พบ ตอนขามาก็ทำให้จินตนาการของทั้งสองคนนี้ตะลึงพรึงเพริดไปถึงไหนต่อไหนอย่างช่วยไม่ได้ กว่าจะฝืนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับทางเดิมจนถึงที่หมายหอพัก ก็เรียกว่าเหงื่อตกและยางออกกันเลยทีเดียว เสียวสันหลังแวบกันนับครั้งไม่ถ้วนละครับ ถ้าชอบก็โปรดติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ
ถูกใจไลค์เลย
ฝากกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆในทางช่องของเรานะครับ